เอ่อมีใครเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่า ถ้าเราลองแบบว่าท้าทายตัวเอง ใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเดิม ซ้ำๆไปเลยนานถึง หนึ่ง เดือนเต็มๆเนี่ย โดยไม่ซักเลยนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับผิวหนังเราบ้าง อาจจะฟังดูเป็นเรื่องเล็กน้อยเนอะแค่ผ้าเช็ดตัวหลังอาบน้ำเอง แต่เอ่อข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ อาจทำให้เรามองผ้าผืนน้อยในห้องน้ำเปลี่ยนไปเลยก็ได้ครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าผ้าเช็ดตัวนี่แหละค่ะ คือตัวสะสมความชื้นชั้นดีเลย หลังเราใช้งานไปแล้ว แล้วความชื้นนี่เองก็เป็นเหมือนสวรรค์ของพวกจุลินทรีย์เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ซับน้ำนะคะ แต่เรากำลังเช็ดเอาพวกเซลล์ผิวที่ตายแล้ว น้ำมันบนผิวเรา รวมไปถึงแบคทีเรีย เชื้อรา หรืออาจจะมีไวรัสบางตัวที่อยู่บนผิวเราเนี่ย ไปหมักหมมรวมกันบนผ้าผืนนั้นละค่ะ ยิ่งเราทิ้งไว้นานๆในที่อับๆชื้นๆเอ่อเชื้อโรคพวกนี้มันก็ยิ่งเติบโตได้ดีเลยค่ะ
โอ้นึกภาพตามแล้วก็รู้สึกเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ยมีข้อมูลหนึ่งผมไปเจอมาบอกว่า ถ้าไม่ซักแค่ สาม วันเนี่ยเชื้อโรคอาจพุ่งไปถึง แปดสิบ ล้านตัว โหนี่มันเยอะมากเลยนะครับ แล้วถ้าถ้าเป็นเดือนล่ะครับ ปริมาณเชื้อโรคนี่คงจะแบบมหาศาลเลยสิครับ แล้วมันส่งผลเสียต่อผิวหนังเราโดยตรงยังไงบ้างครับ
ส่งผลโดยตรงเลยค่ะ เมื่อเราใช้ผ้าเช็ดตัวที่มันสะสมเชื้อโรคเยอะๆ ความสกปรกหมักหมมแบบนั้น ติดต่อกันนานเป็นเดือนอย่างที่ว่านะคะ สิ่งแรก ๆ ที่อาจจะเจอเลยก็คือการระคายเคืองผิวค่ะ อาจจะมีผื่นแดงๆคันๆ หรือบางทีก็ไปกระตุ้นให้เกิดสิวได้ โดยเฉพาะพวกสิวตามตัวตามหลังอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ารูขุมขนมันเกิดการอุดตัน แล้วก็อักเสบจากพวกเชื้อแบคทีเรียพวกนั้น นอกจากนั้นนะคะ ยังอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อที่ผิวหนังได้ง่ายขึ้นด้วย เช่น พวกรูขุมขนอักเสบที่เราเห็นเป็นตุ่มหนองเล็กๆ ตามไรขน หรือในคนที่เอ่อมีโรคผิวหนังเดิมอยู่แล้ว อย่างเช่นผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง หรือสะเก็ดเงินเนี่ยก็อาจจะทำให้อาการมันกำเริบแย่ลงไปอีกได้ค่ะ
โห ฟังดูน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ แค่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวเนี่ยนะ
หรือแบคทีเรียที่เอ่อค่อนข้างน่ากังวลอย่าง Staphylococcus aureus นะคะ ตัวนี้เป็นสาเหตุของการติดเชื้อทางผิวหนังที่พบบ่อยเลย ตั้งแต่เป็นแค่ตุ่มหนองธรรมดา ไปจนถึงการติดเชื้อที่อาจจะรุนแรงขึ้นได้นะคะ ถ้าเรามีแผลบนผิวหนังอยู่แล้ว ซึ่งแบคทีเรียชนิดนี้เนี่ยมันสามารถอาศัยอยู่บนผ้าเช็ดตัวที่ไม่ได้ซักนานๆ ได้แบบสบายๆเลยค่ะ ลองคิดดูสิคะว่าการเอาผ้าที่มันเต็มไปด้วยเชื้อโรค สิ่งสกปรกพวกนี้มาถูตัวซ้ำๆทุกวันเป็นเวลาเป็นเดือนเนี่ย มันก็เหมือนเราเอาสิ่งสกปรกกลับมาทาตัวเราเองนั่นแหละค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ ชัดเจนมาก แล้วพฤติกรรมผิดๆที่คนส่วนใหญ่มักทำกันโดยไม่รู้ตัวล่ะครับ เกี่ยวกับผ้าเช็ดตัว มีอะไรบ้างครับ อย่างผมเองเนี่ยยอมรับเลยว่าบางทีก็เอ่อใช้ผ้าผืนเดียวเช็ดตั้งแต่หน้าลงไปยันเท้าเลย อันนี้ถือว่าเสี่ยงไหมครับ
อ๋อ อันนั้นเป็นความเสี่ยงที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ การใช้ผ้าผืนเดียวเช็ดทุกส่วนเนี่ย มันเหมือนเปิดโอกาสให้เชื้อโรคจากส่วนหนึ่งของร่างกาย เช่นอาจจะจากเท้าหรือบริเวณอื่น ๆ ที่อาจจะมีเชื้อเยอะกว่าเนี่ย มันย้ายไปติดที่หน้า หรือส่วนที่ผิวบอบบางกว่าได้ง่าย ๆ เลยค่ะ แล้วก็เอ่อการใช้ผ้าเช็ดตัวร่วมกับคนอื่น อันนี้ก็ชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเชื้อโรคกันโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย เชื้อรา หรือไวรัสอย่างหูดก็ติดต่อผ่านผ้าเช็ดตัวได้ค่ะ
อ๋อครับครับแล้วเรื่องการเก็บในห้องน้ำล่ะครับ ส่วนใหญ่ก็ผมก็คนหนึ่งแหละแขวนไว้ในห้องน้ำกันทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ การแขวนผ้าเช็ดตัวไว้ในห้องน้ำ โดยเฉพาะห้องน้ำที่อากาศไม่ค่อยถ่ายเท มีความชื้นสูงๆเนี่ย ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้ผ้ามันแห้งช้า แล้วพอแห้งช้ามันก็ส่งเสริมให้เชื้อโรค เชื้อรา เติบโตได้ดีขึ้นไปอีกค่ะ ผ้าที่บางทีเราจับดูข้างนอกเหมือนแห้งแล้ว แต่อาจจะยังมีความชื้นหลงเหลืออยู่ข้างในก็ได้ พอใช้ไปนานๆ โดยไม่ซัก ไม่ได้เอาไปตากแดดเลย มันก็กลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อชั้นดีเลยค่ะ ยิ่งถ้าทิ้งไว้เป็นเดือนอย่างที่ตั้งคำถามมาตอนแรก สภาพคงไม่ต่างจากผ้าขี้ริ้วชื้นๆ ที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคเลยค่ะ จริง ๆ นะคะ
โอ้โห ฟังแล้วต้องรีบเปลี่ยนพฤติกรรมด่วนเลยครับ แล้ววิธีดูแลผ้าเช็ดตัวที่ถูกต้องจริงๆล่ะครับ ควรทำยังไงบ้างเพื่อให้ปลอดภัยกับผิวหนังเรามากที่สุดครับ
คำแนะนำทั่วไปเลยนะคะก็คือควรจะซักผ้าเช็ดตัวอย่างน้อยๆ ก็สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ หรือถ้าให้ดีเลยก็คือหลังใช้งานไปแล้วประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็ควรจะซักแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าวันไหนเราไปออกกำลังกายมาเหงื่อออกเยอะๆ หรือว่าผ้ามีการเปื้อนสารคัดหลั่งอะไรพวกนี้ก็ควรจะซักทันทีเลยค่ะ แล้วก็คนที่มีปัญหาโรคผิวหนังอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะต้องซักบ่อยกว่านั้นค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างคือควรแยกซักผ้าเช็ดตัวจากเสื้อผ้าอื่นๆนะคะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อน และที่สำคัญมากๆเลยคือ หลังใช้ทุกครั้งต้องตากในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก หรือถ้าให้โดนแดดได้จะยิ่งดีมากเลยค่ะ เพื่อให้ผ้าแห้งสนิทจริง ๆ ลดการสะสมของเชื้อโรคค่ะ
ครับผม แล้วเรื่องที่เอ่อมีคำแนะนำว่าควรเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวทุกๆ สองถึงสาม เดือน อันนี้ล่ะครับ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอครับ ซักบ่อยๆ อย่างที่คุณหมอแนะนำไม่พอเลยครับ
การซักบ่อยๆ เป็นสิ่งที่ดีและจำเป็นมากๆ ค่ะ แต่ว่าเมื่อเราใช้ผ้าเช็ดตัวไปนานๆ เนี่ย เส้นใยของผ้ามันก็จะเริ่มเสื่อมสภาพลง ความสามารถในการซับน้ำก็จะลดลง แล้วก็อาจจะทำความสะอาดยากขึ้นด้วยทำให้มีเชื้อโรคตกค้างสะสมได้ง่ายขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะซักแล้วก็ตาม การเปลี่ยนผ้าผืนใหม่ทุกๆ สองถึงสาม เดือน ก็เลยเป็นคำแนะนำเพื่อสุขอนามัยที่ดีที่สุดค่ะ คล้ายๆ กับที่เราต้องเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกๆ สาม เดือนนั่นแหละค่ะ
อ๋ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วเนี่ย การใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเดิมนานเป็นเดือนโดยไม่ซักเลยนี่ เป็นความคิดที่ไม่ดีต่อสุขภาพผิวอย่างแรงเลยนะครับเนี่ย แม้ว่าตาเปล่าเราอาจจะมองไม่เห็นว่ามันสกปรก แต่ว่าเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ เนี่ยมันสะสมอยู่จริง ๆ การใส่ใจเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวอย่างการซัก การตาก แล้วก็การเปลี่ยนผ้าเช็ดตัว ตามเวลาที่เหมาะสมก็เหมือนเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพผิวที่ดีของเราในระยะยาวเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง หรือว่าไม่มีผลกระทบนะคะ เรื่องผ้าเช็ดตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะฝากให้ลองใช้โอกาสนี้ กลับไปสำรวจดูนะคะว่า ยังมีของใช้ในชีวิตประจำวันชิ้นอื่น ๆ อีกไหมที่เราอาจจะเผลอละเลยเรื่องความสะอาดไป จนมันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพเราแบบเงียบๆ โดยที่เราไม่ทันได้ระวังตัวอยู่ก็ได้ค่ะ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ อี พี ต่อไปเราจะพาไปทบต้นในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ